สวัสดีครับ พบกับเพจ 3117 นะครับ ก็จาก EP ที่แล้วเราคุยกันเรื่องของการใส่ เหล็กฐานเดี่ยวนะครับ เดี๋ยว รอบนี้เราก็จะมาดูในส่วนของฐาน เข็ม 2 ต้นนะครับ ก็ ก่อนอื่นให้เรารู้ก่อนครับว่าเราใช้เข็มขนาดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นเข็ม 350 เพราะงั้นในส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าเข็ม350เนี่ย ระยะเข็มนะครับ ตรงนี้จากเข็มถึงเข็มนะครับ ตำแหน่งนี้ กำหนดไว้ก็คือ 3 เท่าของ diameter นะครับ เพราะงั้นเข็ม 350 เนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็น 105 นะครับ 105 แต่ว่าในแบบเนี่ยก็ทำไว้เท่ากับ 110 นะครับ เพราะว่าเวลาหาร 2 มันจะได้ มันจะได้ลงเต็มเลข 5 นะครับ แต่ถ้าเป็นใช้ 105 เนี่ย มันต้องทำ2เซนครึ่งมันอาจจะมีอุปสรรคกับหน้างานนิดนึง ก็ปรับขึ้นไปเป็นตัวเลขเต็มนะครับ ส่วนตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ระยะจาก center เข็มจนถึงริม ขอบของฐานรากเนี่ยก็ตั้งแต่ 1 ถึง 1.5D นะครับ ก็จะเห็นว่าในแบบเขาเลือกที่ 1D นะครับ อันนี้ก็ 1D นะครับ ส่วนระยะนี้ครับก็คือเท่ากับ จริงๆก็คือเท่ากับ 1D บวก 1D นะก็คือ 2D อยู่แล้ว นะครับ 2D จริงๆก็คือถ้าแบ่งครึ่งเนี่ย ตรงนี้นะครับอาจจะต้องเป็นตั้งแต่ 1 ถึง 1.5D เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ 2D ถึง 3D นะครับ โอเค อีกส่วนหนึ่งก็คือความหนาของฐานรากเนี่ย ต้องคิดตั้งแต่ระยะของตัว พายคัตนะครับ ตรงนี้ก็ โดยเบื้องต้นก็น่าจะประมาณสัก 2D นะครับ แต่ว่ามันจะหนาเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องอยู่ที่ 1 ขนาดเสานะครับ 2 โหลดที่ลงมาในเสาด้วย นะครับ ก็มีตัวแปรอื่นนะครับที่ขึ้นกับความหนา แต่ว่าถ้าเกิดเขียนแบบยังไม่มีตัวเลขความหนาก็ ใส่ไป 2D แล้วก็บวกกับ ระยะของตัวพายคัตนะครับ ที่ฝังในฐานรากนะครับ โอเค ก็พอรู้ตัวเลขประมาณนี้แล้วเราก็ลองมา ดูวิธีการใส่เสริมเหล็กก็จะมีเหล็กตะแกรงอย่างนี้นะครับ ก้อนนี้ก่อน โอเคขอไปเหล็กตะแกรงก้อนนี้นะครับก็จะเป็น ด้านนี้นะครับ ด้านสั้นจะเป็น 7 นะครับ แล้วก็ ตัวไม่ใช่ด้านตัวนี้ครับ ก็จะเป็น 7 นะครับ วางด้านยาวเนี่ย อย่างนี้ครับ ส่วนด้านสั้นเนี่ยก็จะเป็น 10 ก็จะโดนฟิกไป โอเค เพราะงั้นโดยเบื้องต้นเนี่ยต้องเอาเหล็กยาวลงก่อนนะครับ เพราะว่าเหล็กยาวมันเป็น เหล็กที่พาดจากเข็มถึงเข็มนะครับ ส่วนเหล็กสั้นเนี่ยก็อยู่บน ก็ตัวนี้ก็มีเหล็ก 12 รัดรอบนะครับ ส่วนนี้เป็นเหล็ก dowel ก็ dowel มันเป็นงานของเข็มก็ เขียนตรงนี้ไปว่าเสาเข็มเจาะตรงนี้ก็ ดูแบบขยาย การเสริมเหล็กเข็มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่แบบกัน โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตัวนี้นะครับไปที่ระดับดินเดิมก่อนแล้วกัน ก็มันก็จะมี section อยู่ เดี๋ยวขอปรับ section มาเอาเฉพาะฐาน 2 แล้วกันนะครับ ได้แล้วก็ไปใส่ตัว เหล็กกันนะครับ จริงๆแล้วเราก็ใส่กันมาหลายรอบแล้วทีนี้ อีกอันหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือ Covering นะครับ Covering เนี่ยจริงๆแล้วถ้าบอกว่าฐานรากเนี่ยองค์อาการสำคัญนะที่สัมผัสดินตลอดเวลา ให้มีระยะหุ้มเท่ากับ 7 เซนนะครับ กับอีกอันนึง คอนกรีตที่มันมีสัมผัสดินหรือถูกแดดถูกฝนตรงนี้นะครับ ก็ เนี่ยเหล็กศูนย์กลางที่เกินใหญ่กว่า 16 มิลให้มี หุ้มกว่า 5 เซนนะครับสำหรับบ้าน พักอาศัยนะจะไม่ใหญ่มากก็อาจจะเลือกตัว 5 เซนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอาคารที่มัน เป็นอาคารขนาดใหญ่ก็เลือกที่ 7 ถึง 10 ส่วนอีกอันหนึ่งถ้าเป็นอาคารที่มันอยู่ริมทะเลนะครับ ตัวของฐานรากเองทั้งหมดเลย ฐานรากนะครับเสาตอม่อก็ ต้องหุ้มในส่วนของวัสดุทึบน้ำนะครับ เป็นพวกกันซึมเมนเบรนอะไรเงี้ยต้องห่อทั้งตัวนะครับ แล้วก็รวมทั้งเสาทั้งหมดด้วย เพื่อไม่ให้ตัว ความเค็มของจากน้ำหรือดินเนี่ยเข้ามาทำลายผิวคอนกรีตแล้วก็ไปถึงเหล็กได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ section กัน นะครับ ที่เล่นเรามาใส่เหล็กเลยทีนี้ cover เนี่ยเรากำหนดไปที่ structure นะครับ cover ตอนนี้กำหนด cover ไว้ที่ เลือกก่อนนะ โอเค cover ที่ 5 เซนนะครับทั้งโดยรอบ ส่วนข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเหล็กจะต้องเทิร์นอยู่บน ตัว pile cut ตรงนี้นะครับ ก็ pile cut เรามัน 15 เซน เราก็ไปที่ cover อีกทีแล้วกัน เดี๋ยวให้มันอยู่บนหัวเข็มพอดี ไปที่ structure นะครับ cover แล้วก็ตั้งตัว cover ตัวนี้นะ เป็น add เข้ามาอีกตัวก็คือ 150 นะครับ mm โอเค อันนี้ก็เป็น 150 โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็กำหนดตรง ตัวนี้นะครับ กำหนดตัวล่างของตัวนี้ให้เป็น 150 นะครับ ลองเลือก cover ดูอีกทีว่าแก้หรือยัง นี่ครับประมาณนี้ เพราะเหล็กตัวข้างล่างมันจะอยู่นี้ เพราะงั้นความหนาของฐานรากเนี่ยจากนี้ขึ้นไปเนี่ย ก็ 70 เซนนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น ระยะหุ้มคอนกรีตบวกกับระยะ ตัวของ pile cut นะครับก็เดี๋ยวเราจะนั่งเหล็กนั่งอยู่บน pile cut เสร็จแล้วเราก็มาใส่เหล็กกัน ทีนี้เราก็ต้องเลือกเหล็กตัว U เหมือนเดิมนะ ตัวนี้ครับ M17 กำหนดเป็นเหล็ก 16 มิล โอเคนะครับ ได้แล้ว ก็ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยว ไอ้แคปออกแล้วก็ฮุกปลายมันสักหน่อย ฮุกซ้ายฮุกขวาเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ต้องเผื่อเหล็กตัวบนนิดนึงก็ 16 มิล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องลดตัวนี้ลงมานะครับ ก็มาตรง edit content ตรงนี้แก้เสร็จก่อนเลย ก็เป็น ตรงนี้จุดลบจุด16ลบจุด016นะครับ 16 มิล ตัวนี้เหมือนกัน ลบจุด016 โอเคนะครับ แล้วก็ที่ถูก เสร็จแล้วตรงนี้มันเมื่อกี้เหล็กยาวมัน 7 เส้นนะครับ ปรับตรงนี้เป็น ฟิก แล้วก็ 7โอเค แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น 3D โอเค ลองดูที่ 3D โอเค เราได้เหล็กมา 7 แล้วนะครับ นี้เดี๋ยวขอไป ปรับที่ในส่วนของ ระดับดินเดิมนะ ปรับตรง section นี้นะ โอเค section นี้นะตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวขอปรับไปที่ระดับดินเดิมนิดนึง section มัน มองไม่สุด โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวตัวนี้ปรับรอเลยก็คือเดี๋ยวขยับ ตัวข้างเนี่ยเข้ามา 5 เซนเพราะว่าต้องหลบตัวงอตะขอก็ edit content ตัวนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวปรับตัวนี้ครับลบเข้ามา ลบจุด05โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกัน ลบจุด05โอเคนะครับ ก็ที่ถูกไป เรียบร้อยทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะใส่เหล็กแกนเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือต้องใส่เหล็กปลอกก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่เหล็กปลอก เหล็กปลอกเป็นเหล็ก 12 นะครับ structure rebar ก็ปรับตรงนี้นะเป็นเนี่ยแล้วก็เลือกเหล็กปลอก ก็เป็นปลอกแค่ยึดปลายเหล็ก ก็ใส่ไปเป็นเหล็ก 12 โอเค นะครับ ใส่ไปเสร็จเรียบร้อยก็เป็นเส้นเดียวซิงเกิลนะครับ ทีนี้ก็ปรับตรงวิวแล้วกันให้มันจบทีเดียวไปเลย 3D โอเคครับ ประมาณที่ section นะครับมันจะอยู่นี้อยู่ตำแหน่งนี้ทีนี้เนี่ยพอเรามาใส่เหล็กปอกทีหลังเนี่ยเมื่อกี้ในแบบปอกมาอยู่ข้างในนะ ประมาณนี้ ขยับมาประมาณนี้โอเค ที่เวลา move ลงมาเนี่ยมัน ก็ประมาณนี้เหมือนกันโอเค อยู่ประมาณนี้นะครับใส่ไว้ขอบบน ลองดู 3D นะครับ ก็ ยังไม่โชว์ก็จะปรับที่ section เลือกเหล็กเลือกตัวนี้ไม่มา โอเคมาแล้ว ประมาณนี้โอเค ทีนี้มีด้านข้างเมื่อกี้ยังไม่ได้ปรับเดี๋ยวเรา mirror อีกข้างใส่ไปก่อนไปที่ระดับดินเดิมนะครับ มันประมาณนี้ตัวนี้โอเค ก็ rotate เลย copy นะครับ ประมาณนี้ โอเคแล้วก็ พลิกไป10เส้น ประมาณนี้โอเคครับเสร็จแล้ว ตรงนี้ขยับมา ให้ชิดกับผิว covering นะครับเนี่ยตัวนี้เหล็กปลอกเมื่อกี้เราขยับมันมาแล้วไม่ขยับมันตาม โอเคแล้วก็เดี๋ยวขอขยับตัวนี้ให้มันเข้ามาข้างในก่อนเพราะว่าเหล็กปลอกมันอยู่ด้านใน แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น10ก็ไม่ต้องมาตั้งใหม่ครับเป็นเหล็ก16เหมือนกัน เอามาให้ชิด covering ก่อนประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ลดมา1หน้าตัดเหล็กครับก็คือลดมา16 มิล ประมาณนี้ครับโอเค เสร็จแล้วตัว นี้นะครับเดี๋ยวไปปรับที่ section ครับ ก็เอามาชิด covering ไว้ก่อน โอเคครับ เรียบร้อยครับทีนี้ก็ พอได้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับเรามีเริ่มมาเพราะงั้นเดี๋ยวต้องปรับตัว edit content นิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จริงๆก็คือ move มันขึ้นไปเท่ากับ1ตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยว คลิกถูกไปก่อน แล้วก็ move มันขึ้นไป โอเคเพราะเราลดตัวแรกไว้แล้วนะตัวต่อไปก็ลดได้เลย ส่วนก็มาปรับ edit content ตัว โอเคไป section 2มาที่ section 2เนี่ยตอนนี้ชุดนี้ ก็ปรับนิดนึง ให้เข้ามา5เซน ตัวนี้นะ ลบ 0.05 โอเคแล้วก็ ลบตัวนี้ลบอีก 0.05 โอเคครับ เมื่อกี้ลืมติ๊กถูก ปรับ edit content ลบ 0.05 ลบ 0.05 โอเคแล้วก็ finish ไป ครับทีนี้มาดูในส่วนของ 3D นี่ครับประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับเป็นวิว โอเคนะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแบบ ก็ถือว่าครบนะครับก็แค่นี้ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับก็ในส่วนของ เข็ม คู่นะครับประมาณนี้นะก็จะสมบูรณ์ นะครับก็มีเหล็กรัดปอกรัดในเรียบร้อย นะครับส่วน การนำไปใช้งานก็ โดยปกติแล้วถ้ามันได้ประมาณนี้ถ้าเรามีการแก้ไขในส่วนของ ฐานรากนะครับมันก็จะขยับให้เราเองแต่ว่าเมื่อกี้เรากำหนดค่าฟิกไว้เดี๋ยวผมลอง edit ดูก็ได้อาจจะแก้ตัว ความกว้างตัวนี้นะครับ Foundation ตัว thickness ตัว length นี้นะเป็นสัก 1.5 ดูนะครับประมาณนี้ apply ดู เห็นไหมฐานมันก็จะขยับให้เราอัตโนมัติ ครับก็จะเห็นว่าฐานมันจะขยับให้เราอัตโนมัตินะครับแต่ว่าตัวที่เป็นค่าระยะเหล็ก fix อยู่7เส้นเนี่ยมันก็จะ fix 7เส้นตลอดนะครับเพราะว่า แต่ถ้าเกิดอยากจะแก้ไขก็ ลอง โอเคดูนะครับแล้วก็แก้ตรง เหล็กด้านนี้นะครับด้านที่เป็น เพราะว่าเวลาเราทำตัวเหล็กฐานรากเนี่ยทำแค่ตัวเดียวแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ยาวๆเลย ลองแก้นี้เป็น10นะ เห็นไหมจำนวนเหล็กก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็โอเคก็ คลิปนี้ก็เดี๋ยวแนะนำประมาณนี้กลับไปเป็น7นะครับ แล้วก็จะไปแก้ตัว ฐานรากกลับไปเป็นที่จุด7เหมือนเดิม apply โอเคนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้ต้องเป็นจุด15ตัวนี้ต้องเป็นจุด7โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะกลับมาอย่างนี้ เพราะงั้น เราทำแค่ตัวเดียวนะครับ ตั้งใจทำตัวเดียวแล้วที่เหลือก็สามารถเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ โอเคสำหรับเข็มฐานคู่ก็ แนะนำประมาณนี้ครับ เดี๋ยว EP ต่อไปก็จะเป็นฐานสามเหลี่ยมฐาน หกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ฐานรากพวกฐานแพฐานรั้วฐานกำแพง ก็จะหาฐานรากแปลกๆมา แนะนำไว้อยู่ในหมวดของ Foundation นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้หลายๆอันแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ